อ่ะโอเคครับ สำหรับคอร์สนี้นะครับ สิ่งที่ต้องการ ก่อนเริ่มที่จะพัฒนา แอปแบบ Cross Platform นะครับ สิ่งที่จำเป็นในการเรียนนะครับ จะต้องเคยเขียนภาษา C Sharp มาแล้ว ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องเข้าใจคอนเซปต์ของ โอ โอ พี นะครับ ซึ่ง ในวิดีโอนี้หรือคอร์สนี้นะครับ จะไม่มีการสอนพื้นฐานของภาษา C Sharp นะครับ แล้วหลังจากนั้น ก็จะต้องเข้าใจ พื้นฐานของภาษา เอ็กซ์ เอ เอ็ม แอล นะครับ หรือจะเคยเขียนเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แอล มาก่อนแล้ว ก็ได้ นะครับ ซึ่ง จะมีโครงสร้างคล้ายกับ เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะครับ ต่อมานะครับก็คือตัว ไอ ดี อี นะครับ จะใช้เป็น Visual Studio เวอร์ชันสองศูนย์หนึ่งเก้า ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น สองศูนย์สองสอง ก็ได้นะครับ แล้วถ้า มีประสบการณ์เรื่องการเขียนเว็บไซต์หรือเว็บแอปพลิเคชัน แบบเบสิกมานะครับ ก็จะช่วยให้การพัฒนาแอป บนมือถือ ไปได้เร็วมากขึ้น หรือจะเข้าใจได้เร็วมากขึ้น นะครับ โอเคครับ หลังจากนี้เรามาเริ่มกันเลย นะครับ